สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันในรายการพลิกตำราสู้นะคะ รายการที่เราจะพาคุณผู้ชมนั้น ไปพบกับบรรดาเถ้าแก่หลากหลายธุรกิจจากทั่วฟ้าเมืองไทยค่ะ เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นนำแนวคิดต่างๆ ในการประกอบธุรกิจมาปรับใช้กับธุรกิจของตัวเอง แล้วก็ฝ่าฟันกันไปในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ
One, two, three, four.
เรื่องราวของพลิกตำราสู้ในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเถ้าแก่ท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งเถ้าแก่ท่านนี้นะคะ เริ่มต้นธุรกิจด้วยอาการเจ็บป่วยของตัวเอง แล้วก็มีการหาวิธีรักษาอาการเจ็บป่วยเหล่านั้น จนได้ผลอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็เลยนำมาต่อยอดเป็นธุรกิจค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็สร้างรายได้ได้อย่างมั่นคงนะคะ รวมถึงตอนนี้มีการขยายกิจการดังกล่าวนี้ไปเป็นแฟรนไชส์ด้วยค่ะ ไปติดตามพลิกตำราสู้ในตอนฮอตสปาสปาเพื่อคนไทยค่ะ
วิกฤตของเรามีอยู่ห้วงหนึ่งห้วงช่วง ช่วงผ่องถ่ายในในวิธีการ ในวิธีการ เพราะว่า เราเปิดร้านฮอตสปาเนี่ย นะครับมามาระยะหนึ่งแล้ว พอ พอวิธีการที่จะเราทำอย่างไรให้เกิดเขาเรียกว่า เกิดความเสถียรกับการบริหารงานเนี่ย เราเราก็ยังไม่มีองค์ความรู้ใดๆ
คุณปริวัตินุริตานนท์นะคะ เป็นคนหนึ่งที่อยากจะรวยแล้วก็อยากจะมีเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะคะ ก็เลยโหมทำงานอย่างหนักค่ะ ตอนนั้นทำงานถึง สี่ อาชีพด้วยกัน จนกระทั่งล้มป่วยเป็นโรคกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทนะคะ และนั่นก็คือที่มาของธุรกิจฮอตสปาอย่างในปัจจุบันค่ะ